Hij komt misschien hier.
Ezel.
Hij gaat toch niet over dat ding heen, schat? <laughs>
Hallo ezel. Hallo.
Ga je mee? Nou, dan niet. Houdoe.
Mama! Mama! Kijk! Mama, kijk nou!
อุ้ย
Mama, deze ezel houdt van me.
<laughs>
Mama!
ไปดูแพะกันนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีอีกหนึ่งวันนะคะทุกคน น้องก็เลยชวนมาที่ฟาร์มอีกแล้วค่ะ ใกล้ๆบ้านนะคะ Hoi. Oh. <laughs> We handen wassen zo meteen, hè? มันไปแล้ว
Die loopt weg van mij.
Oh, misschien, uh, misschien uh, vindt hij jou niet leuk. Kan ook.
Eh.
Uh. <laughs>
Andere heb ik ook niet aan. Mama, dit is volgens mij een meisje. Die heeft geen horens.
Meisje? Zou kunnen. น้องบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวเมียนะคะ มันกำลังกินหญ้าอยู่
Die is wel lief.
อืม
Die is niet lief.
อืม
Mama, achter je. Kijk, daar zit een kip.
ไง โอ้ยโอ้อันตัวนี้มาอยู่ใกล้ๆเลย <laughs>
Mama.
Wat eet jij dan?
Gras.
<laughs>
Niet mijn voet eten, hè? Ik ga naar baby gaan.
Baby kijken. <laughs> วันนี้ สิบแปด องศาค่ะทุกคน แล้วก็มีลมนะคะ <laughs>
Nou, ik wil nog eieren.
ไปไหน <laughs> ไฮแบ็ก <laughs>
Dit is baby, die is denk ik bang.
เป็นฟาร์มนะคะ ก็ปั่นจักรยานมาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะทุกคน ฟาร์มใกล้บ้าน สวัสดีจากฮอลแลนด์นะคะทุกคน ต้นเดือนเมษายนนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วค่ะทุกคน ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างคะ ปีนี้ก็อาจจะไปเที่ยววัดนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่นะคะ เขาจัดสงกรานต์กันเหมือนกันนะคะ Wat heb je gezien?
Daar zit er een onder.
Wat zie je? เออ มันมาหลบอยู่ใต้นี้ตัวหนึ่งนะคะ หลบแดด ลูกแปะ ไอ้ลูกแปะ มันมาหลบอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว อันนี้ตัวสีดำ ตัวสีดำดำ Is misschien de moeder มันเป็นแม่ของตัวนั้นหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นแม่ของตัวนั้นหรือเปล่านะ เจอน้องแพะน่ารักหนึ่งตัวนะคะ ยอมให้ลูบมาอยู่ใกล้ๆตั้งนานแล้วค่ะทุกคน พาเที่ยวสวน <laughs> น้องไปแล้ว น้องแพะไปแล้ว <laughs> มันจะไปหาไหมล่ะ เรียกมันสิ
Geitje, kom dan.
<laughs> มันไม่ไป น้องเรียกให้ไปหานะคะ มันไม่ยอมเข้าไปหานะคะทุกคน โอ้วันนี้อากาศดีจัง อู้ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> มันตกใจ ไอ้ชริกชัด
Ik deed niet eens iets.
<laughs> ไอ้ชริก
Maar dat is dit. Ja.
<laughs>
Dat is een bekertje.
อ้าวหมูหมู น้องหมู น้องหมู ไปดูน้องหมูเลยสิ น้อง หม
Nu kan je ervan dicht.
ู น้องหมู อุดอุด หมูอุดอุด
Katten. Er zijn ook katjes.
อืม ข้างในนี้ไม่มีสัตว์เลยสักตัวนะคะ Geen dieren hier ไปไหนกันหมดแล้วล่ะในนี้น่ะ มันอยู่ข้างนอกหรือเปล่า Here นี่ไง มันอยู่ตรงนี้น้อง แกะ หรือแพะ คุณเป็นแกะ หรือคุณเป็นแพะ ไหนตอบมาสิ What is it? Een schaap toch? Of een kei? What is it?
Hier, kijk. Schaapjes.
Schaap.
Hé, kijk mama.
คุณแกะนะคะ
Maar je mag ze helaas niet aanraken.
นี่เขาไม่ให้จับนะคะตรงนี้ ไปดูซิข้างนอกมี อะไร
Hier zijn alle dieren die je kan vinden.
อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่อยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ อยู่ที่ฟาร์มนี้นะคะ ออกมาเดินข้างนอก เอ๊ะมานี่ ย่า
Weet ik.
รูปเยใหม่ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน <laughs> เสียงสัตว์มันเรียกนะคะ ได้ยินหรือเปล่า
Dat is een mannetje schaap.
It's a manager เดี๋ยวถ่ายดูนะคะอ้าร้องทำไม เรียกหาใครนี่ อุ้ย
Mama, hij kan picknicken.
อ๋อ
Hallo.
ตรงนี้ก็เป็นม้าแคระนะคะ
Daar is een baby.
ม้าแคระ
Hier, kom eens.
ไหนอ๋อมันมีลูก มัน มีลูกอยู่ตรงโน้น
Daar is de kleine familie.
นั่นไงคะ เห็นไหมคะ ลูกสองตัว โอ้ <laughs> เบบี้
Daarom zit hij alleen.
อ๋อ มันมีลูกสองตัวค่ะ มันถึงได้ร้อง ร้องเรียกแม่มาหรือเปล่า อูน่ารักจัง <laughs> น่ารักจังเลย โอ้โห วันนี้เป็นวันที่อากาศดีอีกหนึ่งวันนะคะทุกคน โอ้โห นี่ดูค่ะ แดดค่ะ แดดค่ะ แดดของคนที่คนฮอลแลนด์คอยนะคะทุกคน ที่ทุกคนคอยมาหกเดือนกว่านะคะ มาแล้วค่ะทุกคน เมื่อวานก็อากาศดีนะคะ วันนี้ก็อากาศดีค่ะ ดีทั้งสองวันเลยนะคะ อืม เต็มที่มาก เอามัน อ๋อ มันให้มาดูใกล้ๆ มันกระโดด มันกระโดด สองตัว <laughs> น่ารักจังเลย
Oh.
น่ารักจังเลย <laughs> ไปไหน ไปไหน ไปไหนนั่น ไปไหนนั่น
Die ene kleine die springt de hele tijd op de andere.
<laughs> ใช่ใช่อีกสามเดือนเราก็จะกลับเมืองไทยกันนะคะทุกคน ก็น้องก็จะปิดเทอมพอดีนะคะ ป-ปีนี้ก็จะปิดเร็วค่ะทุกคน ก็ประมาณต้นเดือนกรกฎานะคะ โรงเรียนน้องก็ปิดเทอมค่ะ เราก็จ่ายค่าตั๋วไปแพงประมาณนึงเลยนะคะทุกคน แต่ก็สู้ๆค่ะ <laughs> คิดถึงบ้านนะคะ ยังไงก็ต้องกลับค่ะทุกคน แต่ว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้กลับนะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูกันก่อนนะคะ ว่าค่าตั๋วจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าน้องจะปิดซัมเมอร์นะคะ พอช่วงซัมเมอร์ราคามันก็จะแพงค่ะทุกคน ทำไงได้นะคะ เรามาอยู่ไกลนะคะ เราก็ต้องรับ รับภาระ รับภาระค่าตั๋วไปนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ทุกคนจะได้กลับเมืองไทยกันหรือเปล่าคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเอาเป็นนกนะคะ
Een chicken.
นี่ใกล้ดาโฟโค
Ja, maar chicken. Dat zijn chicken.
มันมีนกนะคะ เห็นกันไหม เห็นชัดหรือเปล่า
Chicken.
อ๋อ แล้วก็มีไก่นะคะ โอ้ ไก่น่ารักจัง ขนปุยๆนะคะ น่ารักจัง <laughs> ดูขนนะคะ โอ้ ดู สีดำ สีเทากับสีดำนะคะ สองตัว น่ารักจัง <laughs> อ๋อ ว่าเข้าไปนะทู
Snoep.
ค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปกินไอติมกันต่อนะอู้มันแมลง แมลง แมลงอะไรเนี่ย ไปลูกไป ก้ม ไปกินไอติมกันต่อค่ะทุกคน แล้วก็ไปรับป๊าป๊านะคะ เดี๋ยวจะไปทานข้าวบ้านแม่ย่ากันค่ะ กุ้ม วันนี้ก็มากับจักรยานคู่ใจอีกแล้วนะคะ <laughs> อากาศดีๆก็จะปั่นจักรยานดีกว่านะคะ ดีกว่ามากับรถยนต์นะคะ ประหยัดค่าน้ำมันค่ะ
Alsjeblieft.
Yeah. Is al vrij van jou?
Ja, alles van mij is al vrij. Ik doe alleen de velketting eraf.
จักรยานคู่ใจ โอเค Ga ijsje eten.
Maar wat is een pikant?
Dat weet ik nog niet. Wat neem jij?
Ik neem denk ik M en M.
M en M? Lekker. Dat is allemaal smaken. Weet je al toch, schat? Wat voor smaak? Weet je dat al? Wauw. Gaan we betalen?
Ja.
Lekker. Lekker ijsje. กินไอติมกันค่ะ Lekker.
Mhm.
อืม Lekker. En lekker of niet?
Mhm.
ของน้องมีรสเอ่อโอริโอกับ
Nee.
อะไร
M en M en ananas.
อ๋อใช่ M M and M กับเอ่อ
Ananas.
เขาเรียกอะไรสับปะรด อืม lekker ของเปิ้ลก็เป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ อร่อย อร่อย yummy lekker ดอกสวยสวยว้ายมันหล่น